สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ภายใต้การบริหารงานโดย นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอลืออำนาจ นายพรศักดิ์พรหมลา ครู พร้อมด้วยบุคลากร สกร.ระดับอำเภอลืออำนาจ ได้ร่วมขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ สู่การปฏิบัติให้เกิดผลในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า สกร.ระดับอำเภอลืออำนาจ จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียน ผู้รับบริการมีความรู้ มีคุณธรรม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่ประชาชนยุค สี่จุดศูนย์ ทีมงานเข้มแข็ง ร่วมแรงพัฒนา นำพาความรู้สู่ชุมชน บนฐานเศรษฐกิจพอเพียง จากการร่วมแรงร่วมใจขับเคลื่อนกิจกรรมการจัดการศึกษา ลงพื้นที่จนเกิดผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียน และไม่จบการศึกษาภาคบังคับ เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการประกอบอาชีพและการเรียนรู้ มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน แปดสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสาม คน รวมทั้งสิ้นจำนวน แปดร้อยยี่สิบหก คน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา และนโยบายพัฒนาประเทศให้กับนักศึกษาสกร.ตามกรอบแนวคิดการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้แก่ กิจกรรมโครงการปรับพื้นฐานนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอลืออำนาจ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนด้านวิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือ เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสองศูนย์ สอง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สกรระดับอำเภอลืออำนาจ ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม มุ่งเน้นให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตใต้การเปลี่ยนแปลง บริบททางสังคมและการเมือง สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่มีทัศนคติ ค่านิยมที่ถูกต้อง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงานจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สาม การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน สกรระดับอำเภอลืออำนาจ นำกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมดำเนินโครงการพัฒนาสังคม สกร สทรวมใจพักรักแผ่นดิน ปลูกป่าไม้อนุรักษ์ธรรมชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการป้องกันรักษาทรัพยากรป่าไม้ที่เหลือให้คงอยู่ และการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมโทรม ให้ฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ สร้างความชุ่มชื้น เพิ่มออกซิเจนในอากาศ และลดภาวะโลกร้อน โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าสิบ คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สี่ การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินโครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้เรื่องการผลิตน้ำหมักชีวภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ มีความเข้าใจในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสร้างองค์ความรู้จากชุมชน ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบห้า คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ สกรระดับอำเภอลืออำนาจ มีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพมนุษย์ทุกช่วงวัย โดยการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย เหมาะสม และครอบคลุมประชาชนทุกช่วงวัย มุ่งเน้นการเพิ่มพูนทักษะ Reskill Upskill และการเรียนรู้ทักษะใหม่ New Skill ให้กับประชาชนได้เลือกเรียนตามความต้องการของแต่ละบุคคล ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน และการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน โดยการดำเนินงานจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ในรูปแบบของชั้นเรียนวิชาชีพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ หลักสูตรช่างไฟฟ้าเบื้องต้น มีเป้าหมายในการดำเนินงานจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเส้นกก หลักสูตรการทำจานจากใบตอง หลักสูตรการทำหมอนสามเหลี่ยม และหลักสูตรการเพาะเห็ด มีเป้าหมายในการดำเนินงานจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและผ่านกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้ อย ห้า การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย มุ่งเน้นการเพิ่มพูนความรู้ ทักษะของบุคคล สามารถที่จะเลือกการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง ตลอดชีวิตมีความสนใจ ความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลายดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้การทำกระบูนฟักทอง กิจกรรมสร้างมุมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอลืออำนาจ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ส่งเสริมการเรียนรู้รถโมบายเคลื่อนที่ การเรียนรู้คณิตคิดง่ายนิดเดียว และการระบายสีจิตรกรน้อย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ผู้สูงวัย ดำเนินกิจกรรมร้อง เล่น เต้น สร้างพลัง การเรียนรู้ฝึกสมองด้วยพระปริศนาสุภาษิตคำพังเพย และฝึกสร้างสรรค์การพับผ้าขนหนูแปลงร่าง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน การทำดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านชาวตลาดจากความมุ่งมั่นตั้งใจขับเคลื่อนงานของบุคลากรในการขับเคลื่อนนโยบายตามภารกิจต่างๆ สร้างความภูมิใจให้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากรของสกรระดับอำเภอลืออำนาจ และยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในสังคมอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งสานต่อภารกิจงานที่ยิ่งใหญ่ เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ว่าประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต